เฮ้ยขอกำเด้อขอกำเดี๋ยวนี้เด้อปัตตะ ขอนำเสนอกำเด้อเมนูนี่นะอื้อหือ ป่อกว่าอย่างเงี้ยเสร็จครับ เดี๋ยวขอจัดสักคำเดี๋ยวเราเดี๋ยวแล้วกว่าอย่างเงี้ยเสร็จนี่ปรุงอย่างเงี้ยแตกเงี้ยฟุ้งด้วย ทำไมเนี่ยหน้าห่อนกำเดี๋ยวนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้คำกำเด้อ กับสองชุดสามพี Channel ครับวันนี้เมนู ซาจินครับซาจิน จินว่าเน้นๆเลยเราต้องจุต้องเจอสักอย่างเลยนี่ นี่เน้นๆซาเป็นนี่เลยเครื่องในซุปให้หน่อยมา ก็ เหมาะเหมาะ อื้อหือ ผักป้อม ต้นหอม ถั่วอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็กระเจี๊ยบ แล้วก็ผักผักไผ่หอมดวน ไป เครื่องในแบบซุๆ เนี่ย มันต้องจุเลยครับเอาแบบซาแบบเหนือๆเลย คอนเซ็ปต์คือเข้าน้อยๆมา นี่เป็นผักปอมเมียงครับ เนาะ ต้นหอมนี่กับต้นหอมเมียง เหมาะขนาดเลยกับซาเนี่ยนะไป เป็นแผ่นนี้เลย วันนี้ซาจีนไม่ได้ซาเลือดครับวันนี้เนาะ เครื่องในก็สุก กับหอมแดงให้หน่อย อื้อหือ ข้าวไผ่ เนี่ยเอาน้ำเจ้าเออ อ่ะ อื้อหือขอกันขอกัน มีตะไคร้มีหอมแดง เหมาะขนาดครับเดี๋ยวเดี๋ยว ดินใหญ่ๆจัดไป นี่หอมด่วน อื้อหือ นี่นี่ ตับตับหวานครับ จมน้ำให้หน่อยปะเดือนะ มาครับมา อื้อหือ งึดงึดงึดเลย ใส่เข้าน้อยๆกับน้ำหนักเจอตับหวานน้ำละ ไป เนี่ยเพียเหลือเพียขั้วเนี่ยเราเนี่ยนะไปแล้วคือเนาะ กระเจี๊ยบอ่อนๆ ผักป้อมหน่อยครับหอมป้อมเมียง อืม สุดยอดเลย มา อือตับหวานทำแล้ว อือกินง้อไหมครับอุ่นร้อนๆเพียกับหวานๆตรึ้งๆเด้อ เหนียวนี่ น้ำมันเด้อ อือ เริ่มอิ่มแล้วชอบกินตับก่อน ไปเจ็บหน่อย อืม อืม นี่ครับ ขอกำ ขอกำ อื้อหือ ปิดท้ายด้วยเครื่องในกันนะ โอ้ย ไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมกำกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel ผม เป็นกำลังใจผมนำคลิปต่อไปครับ สุดยอดแล้ววันนี้นะ อื้อหือ ซาจิ้นแบบอุ่นๆ ฮ้อนๆ ปรึ๊บ ไป นั่นกับอีกนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ไป เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอตัวครับ กันนี้ สวัสดีครับ